สวัสดีค่ะ แฟนเพจประภาดาพันข้าวค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ พามาชมรวงข้าวหอมขาววิสุทธ์นะคะ ซึ่งเป็น ข้าวเหนียวนาปีนะคะ ดูรวงข้าวนะคะ ยาวแล้วก็เมล็ดเรียวยาวนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ จะเก็บเกี่ยวอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ ประมาณวันจันทร์วันอังคารนี้แล้วนะคะ ดูรวงค่ะ มีความยาวมากเลยนะคะสำหรับหอมขาววิสุทธ์เป็น พันธุ์ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนาปีนะคะ เป็นข้าวงานนะคะ หรือเรียกอีกว่าเป็นข้าวหนักนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นข้าวเหนียวที่มีความหอมนุ่มนะคะ หอมนุ่มข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะอ๋อยเปิดรับจองแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ พันธุ์ข้าวเหนียวนาปีนะคะ เอาไว้ ทานหรือว่าจะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจนะคะ กับสายพันธุ์ พันธุ์ข้าวพื้นเมืองนะคะสำหรับหอมขาววิสุทธ์นะคะ ดูรวงเลยค่ะ แบบยาวมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เม็ดสวยทุกเม็ดเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะทักทายอ๋อยมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ